สวัสดีจ้าอยู่ให้รอดทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะเกิดเป็นประจำทุกวันพุธ6โมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring อาจารย์กุ๊กเอ็นอา
สวัสดีครับสวัสดีเจ๊ดำสวัสดีแฟนช่องเจ๊ดำทุกท่านด้วยนะครับผม
สวัสดีอาจารย์จ๋า โอ้พูดจาเพราะอีกแล้วอ่ะ ให้คุณชมไม่จบประโยคก็ไม่ได้ พูดจาเพราะ
พูดเพราะเหรอ
พูดเพราะเหรอ เอาเหมือนเดิมเล่าได้จำได้
ครับเหมือนเดิมครับ ฮะ
มีแต่เรื่องจังโลนทั้งนั้นเลย
ดูนี่มันจะเอาคำถามอะไรอีก
ไม่รู้เขาคอมเมนต์มาจากทางบ้านนั่นแหละเขาคอมเมนต์มาเขาชอบอาจารย์กุ๊กแบบ
ชอบ ได้เลยมาเลย
อ่ะเหมือนเดิมติดตามอาจารย์กุ๊กได้ที่ไหนบ้าง
NR Sport ครับทุกแพลตฟอร์ม
จ้า ดีมากเลยช่องนี้ดีลงคลิปสุดยอดพูดไป
มีทุกคลิป แล้วก็ NR Variety ครับ
ดีดีช่องนี้ก็ดี
อ้าวพูดไป
ทุกวันศุกร์
ใช่ทุกวันศุกร์ครับ 6 โมงเย็นก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพิ่ม
สองแพลตฟอร์มสองช่องทางนี้นะมีทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ ไปดูแพลตฟอร์มเลยเอ้ย
แล้วส่วนตัว
ส่วนตัวก็ปักกูครับ TikTok หรือว่า Facebook ส่วนตัวก็
ได้หมดได้หมดเห็นบอกว่าที่ล่าสุดเขามาพังงาอีกครั้งคุณจะขายกัญชาผ่านทางออนไลน์นี่เรื่องจริงไหม
ได้หมดเลย ใครเป็นนายกนะชื่ออะไรนะ
นายกหนู
อนุทิน
จะพูดอะไรก็พูด อย่าเงียบใจคอบ่ดี
เออ
โอเคไอ้แจ๊บนี่ยิ้มหวานเลยตั้งแต่นายกหนูกลับมาครั้งนี้
ร้านเช้าดีใจใหญ่เลยตอนแรกทำท่าจะปิดกันนี่ใช่
ใช่ดี น่าจะปิด ทีนี้ก็ไม่ปิดแล้วทีนี้ก็เปิดขยายสาขากันใหญ่แล้วทีนี้
อยู่กันต่ออยู่กันต่อ
โอเค
ตัวเหลืองกันทั้งประเทศอะมึงเอาเลย
ไม่ดูดฟิน
อ๋อ
อ่ะมาเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอย่าหายรอนะ
ครับ
มา
ไป
เคยเป็นอีสุกอีใสไหมครับ
เคยแล้ว
เคย
ตอนเด็กเด็กมากด้วย น่าจะประถมนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ผมจำได้ไม่เคยลืม
เอาเราเป็นไง
ผมเป็นตอนป .6
โอ้โหกำลังวัยรุ่นเลยนะล่ะ
ใช่แล้วแม่งกำลังคือไอ้เป็นเท่าไหร่เราก็ยังเด็กอะแต่ปัญหาคือแม่งช่วงที่กำลังจะแข่งบอล
มันจะหนาวๆร้อนๆนะไข้มันจะขึ้น
ใช่แล้วไม่เตะบอลไม่ได้ไม่ได้เล่น
แล้วคุณเป็นตัวหลักด้วยดิทีมอะไรลพบุรีอะไรอะไร
เมืองลิงสามประการ
ใช่ไหมเมืองลิงสามประการยูไนเต็ดแต่ทีมคุณปะ
ใช่ไม่ใช่ทีมอะไรวะน่ะ
เอาไปรู้มึงพูดมา
ไปแข่งบอลกีฬาสีแล้วรู้สึกว่าตอนป
อ่า
.6 อะอยากเล่นอะแล้วไม่ได้เล่นอะ
อืม อืม
มันเสียใจมากเป็นช่วงกีฬาสีพอดีเลย
แล้วมีเกามีอะไรไหมตอนนั้น
ก็เป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยก็จะมีแผลเป็นอยู่แต่แผลเป็นที่ไม่หายนะตรงปลายกระเจียวอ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 ะ
อ่า
ผมว่าดึงไอ้เหี้ยจะมีแผลอยู่เหรอทุกวันเนี่ยจริงๆ
เหรอ
เอาคุณผู้หญิงมาดูดิ โอเค ลองคุณลองดูของคุณดูว่าคุณเกาตรงไหนแล้วเป็นไหม
แล้วเขามีที่ไหนแล้วคุณผู้หญิงเขามีเหรอ แล้วคุณไปขึ้นตรงนั้นด้วยเหรอ
ขึ้น
เหรอ
มากระเจียวด้วย
เหรอ
ตรงหนังอะ แล้วก็ตอนเด็กก็ไอ้เหี้ยมันยังเป็นอยู่ถึงทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ยังมีรอยอยู่
ยังมีอยู่
ไม่กูไม่อยากเห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเห็น
อะไรอะควาย ก็ตักคุณผู้หญิงทักมา
มึงนี่เหมือนรัดโยเข้าไปทุกวันแล้ว
ไอ้รันโยหนักแล้ว
ไอ้นั่นดักเลย
ไอ้รันโยหนักแล้ว
ไอ้ล่าสุดเห็นว่าลงแบบผู้หญิงมาขอตุ๊กตาอะไร Care Bear ไม่รู้ ซื้อส่งให้เขาแล้วขอเขาดูนมอีกแล้ว หนักกันนะรัดโยนะ
หนักแล้วรันโยของจริง
เออคุณเป็นศิลปินนะ
โอ้โห
เออแล้วประเด็นคุณก็มีไลน์เราสองคนนะ
ไม่ตกมาวะรันโยน้องลงให้พี่ดู ผมกดไลค์ทุกโพสต์ของรันโยเนี่ยชอบมาก
เออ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 
ใจมันได้จริง
ก็ เคยเป็นแล้วจำได้คร่าวๆว่าคันแล้วเวลาเกามันก็จะแบบเหมือนไม่ใช่เลือดไหลมันมีน้ำเหมือนเป็นน้ำเหลืองหรือเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรตุ่ม
ใช่ มันแตกอ่ะ
พุพองอ่ะมันแตกออกมาแล้วก็เกาแล้วก็ ทรมานอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่รู้สึกเป็นอยู่เป็นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ
เนาะเป็นนานมาก
นานนานนานทุกนั้นนาน
ต้องกินอะไรสักอย่างเนี่ยน้ำต้มอะไรไม่รู้อะที่บ้านแบบ
ไม่รู้เงินแต่ตอนนั้นมีต้อง
ให้แม่บ้านต้มมา
อืม
แม่บ้าน
เหรอ
แม่บ้าน
มีแม่บ้านด้วยเหรอ
แม่บ้านต้มมา
โอ้ที่บ้านมีกี่ชั้นมีกี่ชั้นบ้านอ่ะ
โหนับไม่ได้จริงๆใช่
เหรอ แล้วเคยสมมติว่าแม่เรียกกินข้าวนี่กี่นานกว่าได้ลงมาเจอกัน
5 ที
อ้าว
ช่วยแม่ทำข้าวอยู่ในครัวพอดี
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
แม่เอาไม่เล่นแล้วอ่ะ ไปคำถามต่อไปเลยอย่างนี้
เคยมีรักหรือแอบรักใครในมหาลัยไหมครับ
อืม
โหทุกคนมีอยู่แล้วล่ะ
เอาของจานก่อนของจานก่อนในมหาลัยเอางี้อันนี้เขาบอกว่าแอบรักเอาแอบรักดีกว่าเพราะมีรักเนี่ยคุณ
เรื่องปกติมัน แอบชอบมหาลัย
คุณมีทั่วไปแหละ
มีก็มีเหมือนเราเป็นคนเราก็ชอบไปเรื่อยอ่ะ
ใช้คำว่าเราเป็นคนมีความรักที่ดีอยากจะมอบให้กับทุกคนโอ้ย
อ๋อ เราหวังแหละเออ
อ่ะเอามุ่งอ่ะมุ่งเอาหวัง
เราหวังแล้วตอนเรียนเราก็หวังแหละกำลังกัดมันเลยอะฮอร์โมนกำลังพุ่งเลยอะ
อ่า อ่า อ่าตอนนั้นไปแอบชอบใคร
วะ จำไม่ได้อะอุ้ย
เฮ้ยอย่าไปพูดจำไม่ได้
คิดก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
จำได้นะ
มือ
เอาโทษที
คิดก่อน
เอาเรื่องที่จ้องเนี่ยอ่ะเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ทั่วเลยเออ
เหรอ แล้วคุณทำยังไงเมื่อตอนนั้นคุณเจอเขาคุณทำไงแซวเหรอ
ก็ไม่ทำอะไร
สเต็ปสเต็ป
ไม่มีอุ้ยตอนไม่ค่อยกล้าแซวอะไรแบบ
เออ นี่แต่คุณว่าผมยาวนะสมัยก่อนในมหาลัยอะผมยาว
ใช่ผมยาวทรงมันต้องได้ไงทรงมันต้องเข้มต้องนั่งแบบ
อ่าอ่า ดึงหน้าทำทรง อ่านี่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 
เออ
แม่ถ้าอยู่ใกล้ๆกูเตะเสยคาง นี่ขนาดเห็นแค่นี้ยังหวั่นไส้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละผมยาวก็เป็นอย่างนี้แหละใช่แต่อ๋อมันจะมีน้องคนนึง
อ่า อืม
ไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวทะเลาะกับเมีย
เฮ้ยมันต้องกี่ปีแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
แม่งเรียนที่เดียวกัน
ไม่เป็นไรเราก็ไม่รู้หรอก
มันเป็นแบบว่า feel แบบว่าเราก็คงแอบชอบนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เจอนิดหน่อยยอดดวงใจ
ยัง
อ่าแต่นั้นไม่ผิดนะอันนี้ไม่ผิดนะอันนี้เฮ้ยไม่ผิดนะเว้ยหน่อย
เหมือนแบบเราก็แอบ เราก็แอบชอบนั่นแหละแล้วรู้สึกว่าแต่เอ้ย
เรื่องที่ผิดอะมีแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไม่ต้องเล่าไม่มี
อ๋อโอเค อ่าโอเคโอเค
ไอเรื่องที่แอบผิดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แอบชอบก็มีมันก็เป็น feel บอกว่าไปเจอเขาเรียน sec เดียวกันตั้งแต่ปีหนึ่งละ
อ่า คุณกับเขาเรียน sec เดียวกันอ่าอ่า
เรียน sec เดียวกันเรียนอิงด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยเจอกันเพราะจะตรงกันแค่อิงเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
อืม
ไม่รู้ชื่อด้วยทุกวันนี้ไม่รู้ชื่อแม่งเลย
เอา
เออจริงๆ
แต่ชอบทำไมถึงชอบเขาหน้าตาเป็นไงบุคลิกหน้าตาเป็นไง
แต่ชอบ ตัวเล็กๆดัดฟัน
อืม
แล้วก็ตาตีๆ
หมวยหมวยหน่อย
หมวยๆหน่อยแต่แต่งตัวเยอะๆแต่งตัวเก่งๆหน่อย
อ่า อ่าตัวจัด
ใช่ใช่
อืมอืมอม
เออแต่ทุกวันนี้ไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไร
อ๋อแต่ชอบเขาตอนนั้นแต่เจอกันแค่
ชอบตอนชอบ
sec อิง
sec อิงอย่างเดียวเรียนกับ
แล้วก็แยกย้ายกันไป
เออเรียนกับไอ อาจารย์นี่เอมเอลอาจารย์ชื่อเอมเอล
เนอะ
กูส้นตีนกูส้นตีน
ที่อยู่รัชดานะ
<laughs> ชื่อเอมานูเอล
อ๋อ
โดราแล้วนัทซีดนัทซีด
<laughs> อ๋อ
เออ
มิสเตอร์นาทาเซ่
นัทซีดนัทซีดแล้วพูดไทยชัดชัด
อ๋อ นี่คือที่ชอบเขาคนนี้แอบชอบแอบชอบเขา
ที่ชอบด่าเก่งๆชอบผมชอบเอมานูเอลมากกว่านะด่าเก่งมากเลยสั่งบ้าเลย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อืม
อะไรอย่างเร็วๆเนี้ยมีไหมแอบชอบใคร
ไม่มีนั่นมุ่งแล้ว
อ๋อโอเคอ่ะเชื่อเชื่อ
บอกแล้วตั้งแต่มหาลัยมามันจะเป็นแบบมันจะไม่ใช่ puppy love แบบเมื่อก่อนแล้วอ่ะ
คือถ้าได้ก็ได้กันถ้าไม่ได้ก็คือไม่มาจีบให้เสียเวลา
เออถ้ามันไม่รู้สึกว่ามันไม่ชอบจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่จีบ
อืม อื
อืม
ม
แต่ช่วงถ้า puppy love ที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเป็น feel good จังเลยคือตอนแบบว่าตอนมห้ามั้ง
อ่าเป็นไงตอนนั้น
คือเขาเป็นรุ่นพี่มหกอยู่สีม่วงเหมือนกัน
สีม่วงนี่คือ
ลพบุรีราเมศ
หัว อ๋อไม่ใช่
ชื่อคณะสีที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ผมเรียนรุ่น109พิบูล109ยี่ห้อง22
อ่า
ใช่ใช่
กูต้องรู้ไหมเรื่องเออกูต้องรู้ไหมว่าโรงเรียนมึงเนี่ยมีกี่รุ่นมีสีอะไรบ้างอะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค
คือเหมือนมาว่าผมน่าจะมห้าเขามหกมั้งแล้วแบบผมมาชอบเขามากแต่ไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยที่แบบ
อืมอืมอืม อ่าแต่เห็นหน้ากันไหม
เห็นหน้ากัน
เขาเห็นเราไหมเขารู้ว่ามีเราในโลกใบนี้อ่า
เห็นเขา รู้เพราะว่าผมจะเดินสวนกันก็จะมองตลอดอะไรอย่างเงี้ยยิ้มให้แต่คือเขามันอารมณ์แบบห้องแบบเด็กเรียนอะใส่กระโปรงหัวเข่า
ยิ้มให้ อ๋อห้ องคิงห้องคิง
ห้องแบบอารมณ์เรียนดีอารมณ์แบบแต่งตัวเรียบร้อยเลยใช่มัดผมถูกระเบียบเป๊ะทุกอย่าง
อ่าอ่า โอเค
ผมแม่งผิดระเบียบตั้งแต่หัวจนตีนอะ
เชื่อ
คือ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เออ
เออ
คือแบบแล้วอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แบบโอ้โหแบบเสียงดังอะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอารมณ์แบบก็เด็กเกเรอะ
อ่า
เออแต่เขาแม่งอารมณ์เหมือนแบบ
นางฟ้านางฟ้านางฟ้ากับหมา
เอ อ หมาแดกแฟบหมาขี้เลื้อนกูเกายิกยิกยิกอยู่อย่างเงี้ย
เออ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  เออ เออนี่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 
<coughs> นั่นแหละแล้วก็เลยว่าไม่กล้า
หรือว่าเป็นเพลงแท็กซี่เพลงแท็กซี่ได้ไหมนางฟ้ากับควายได้ไหมถ้า
ไปคุยกับเขา มีมีเพลงอีสานด้วยเป็นคุยเลย
อ่า เป็นควายอะไรเออภาษาอีสานออกเสียงอย่างนั้น
<laughs> เป็นควายอะไร <laughs> ใช่ใช่
เออ เออ เออ
ให้สองคำ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยจะพูดเออ
เออแต่ชอบเขาแต่ก็ไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลยนะแบบไม่ใช่ไม่เคยเลยแต่เวลายืนเข้าแถวอะลพบุรีอ่ะโรงเรียนผมมันจะยืนเข้าแถวเป็นคณะสีเขาอยู่ม.6
เอาเหรอ
ผมอยู่ม .5 มันก็จะยืนใกล้ๆกันไม่ได้ไกลกันมาก
อืม อ่า
ใช่แล้วก็แบบจนวันวาเลนไทน์อะ
เฮ้ย
ปีสุดท้ายของเขาเขาม .6
เอาเลยเอาเลย อ่าเขาจะจบแล้ว
เขาจะจบแล้วผมตัดสินใจ
อืม
ด้วยความกล้า
นี่ให้ดอกไม้เขาเลย
กินเบียร์ในโรงเรียน
โอ้ย ตะกี้ก่อนจะมึงจะเล่าเรื่องเนี้ยมึงบอกว่าอันนี้เป็น puppy love ที่น่ารักมากเออที่น่าเล่าให้ฟัง ปิดท้ายว่าเออเขาจะลาโรงเรียนไปแล้วคุณรวบรวมความกล้าเลย
ใช่ ความกล้าทุกอย่าง
เอาดอกไม้ให้เขาช่อหนึ่ง
กินเบียร์ในโรงเรียน ยอม
เออ
รวบรวมความกล้า
อืม
นั่งแล้วบังเอิญมากเลยคือไม่ได้ตั้งใจด้วยผมนั่งอยู่หน้า หน้าห้องน้ำอารมณ์แบบมันจะมีที่นั่งอะไรเงี้ยแล้วเขาเดินผ่านเพื่อนดูดบุหรี่ในห้องน้ำอ่ะแล้วเพื่อนกูไปดูดบุหรี่ทำไม
อืมอืม อืม เออ
<laughs> เออเพื่อนไปอยู่ในห้องน้ำกันแล้วผมก็นั่งอยู่
เนอะไม่เป็นไรหรอกมันผ่านมา10 ปีแล้ว
ใช่ผมก็เลยตัดสินใจดอกไม้ในมือ ที่คนอื่นให้มา
อ่าอุ้ยอื้อหือ เฮ้ยมีคนให้ดอกไม้ด้วยเหรอ
โอ้ยธรรมดา
เฮ้ย
เราก็ไอ้นี่เราก็ฮอตอยู่
เหรอ
อารมณ์แบบผู้ชายคิ้วเข้ม
เหรอ
นี่
อ๋อที่เคยสาวสาวลพบุรีเขาชอบแนวแบบหมาปะหมาแบบหมาจูเงี้ยเหรอเออ
เขาจะว่าหมาปักหน้าย่นอยู่
อ๋อมีคนให้เรามาก่อน
โยนให้มา
เราถือในมือเห็นเขาเดินผ่านแล้ว
ใช่ เห็นเดินผ่านตัดสินใจเลย
ก็เลยหยิบเบียร์ขึ้นมากิน
ดิดเบียร์มากินกระป๋องหนึ่ง
เอาให้เขาไหม
ก็ตัดสินใจเดินไปแล้วก็ให้เขา
เออเหรอ
ใช่เขาก็เหมือนยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาว่าไง อืม อ่า
แค่นั้น
นี่คือบทสนทนาที่ได้จากเขาแค่นี้เลย
แค่นั้น แค่นั้นเลย
ดอกไม้หนึ่งช่อขอบคุณนะ
ดอกไม้หนึ่งอันหนึ่ง
ดอกอ๋อหนึ่งดอก
ดอกกุหลาบหนึ่งก้าน
อ่าอ่า
ม.6 เขาผมม.5เขาม.6
อ
ใช่ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย
ืม
Facebook เขาชื่ออะไรทุกวันนี้ยังไม่รู้ชื่อเขาด้วยเป็นคนไม่ค่อยถามชื่อคนหรืออาจจะรู้ก็ได้แต่จำไม่ได้
เออ อ่าอ่าแต่เชื่อนะเรื่องไม่ถามชื่อคนเนี่ย
เออ
อืมเคยเห็นอยู่ เออฮะ
ปกติก็ไม่รู้จักเราก็แบบไม่กลัวเสียมารยาท
อ่า โอเคโอเคโอ้โหกลัวเสียมารยาท
เออ
มึงมึงไม่น่ากลัวเรื่องเนี้ยมึงไม่มีที่สุดแล้วในโลกเนี้ย
เอาคุณบ้างคุณบ้างตอนนี้คุณอยากเขาครั้งแรกอะ
อ่า เนี่ยคุณพูดจาคุณให้เกียรตินี่พูดดำเนินรายการเนี่ย
โอเคแล้วตอนนี้คุณอยากอมผลของเขาอะ
จังไรจังไร เออ
เอา
กูไม่เล่าแล้ว
เอา
เออ
puppy love puppy love
อันนี้เรื่องนี้น่าจะเคยเล่าไปหลายที่แล้วล่ะ ตอนที่ เข้าเอแบคนี่แหละ
อ่า
แล้วเราเข้าปีหนึ่งแต่ตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา
อ่าฮะ
ยังใส่ชุดนักเรียนไปก่อน
หน้าตาเราเหมือนรปภมากเลยรู้ไหม <laughs> ตอนเรียนนะ <laughs> เออเราเหมือนรปภมากเลย
โชค โชคดีว่าใส่เกงน้ำเงินเนี่ย
อ๋อเออโชคดี
อาสัมไหม
เออเออ
ใส่เกงน้ำเงินไปก็แล้วทีเนี้ยมันจะเขาเรียก class intensive ช่วงซัมเมอร์ก่อนจะเข้าเทอมจริง
อ่าฮะ เราดำแต่แรกเลยไหม
โอ้ดำปืดเขียวเขียวเขียว ใช้คำนี้เออ
แล้วใส่กรอบสีชมพูคิดแล้วอยู่แว่นอ่ะอันนี้อยากรู้มากเลย
สีม่วงสีชมพูชอบเป็นคนที่ว่าชอบสีสัน
เออคิดแล้วอยู่ เหรอ
เออโดยที่ลืมดูสีตัว
เออเออเออ
ก็เข้าไปแล้วก็ไป
แล้วผมนี่ตัดบ้างไหมตอนนั้นผมหย่องมากเลย
โอ้โหเหมือนโดนไฟไหม้อะ หยิกหยอยฟู
เออแล้วก็หาไปย้อมสี
เออใช่ใช่แล้วย้อมสีแดงด้วยแล้วย้อมไม่พอไปยืดอีก โอ้ที่นี่เละไปใหญ่เลยทีนี้แล้วหน้าก็สิวกังๆเม็ดอักเสบเยอะๆ
สกปรกสกปรก
ฟันก็ขึ้นเป็นฟันหมาเลยอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นผมถ้าผมเห็นผมไม่ครบนะ
เออเออเลอ
กลัว
เออกูก็ไม่อยากเล่าแล้วถ้าเงี้ย
เรา
puppy love กูไปไหนแล้วเนี่ยนี่ตั้งแต่กูเล่ามาเนี่ยกูจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย เออกูนี่กูเป็น Predator มาเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เออก็เนี่ยก็ใส่ชุดนักเรียนแล้ว
ไอ้แบกไอ้แบก
คนเนี้ยเขาก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกัน
อ่าฮะออกไปสมัครปีหนึ่งพร้อมกัน
เออแล้วเราก็เห็นโอ้โห
อ่า
น่ารักมากเลยอะ
อ่า
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเราจะทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยน่ารักมากเลยอะแล้วก็ใส่เขาใส่ชุดนักเรียนเอาไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงเรียนแล้วกันเป็นโรงเรียนคนมีตังค์อะ
ครับ อ่าอ่า อ๋อเลยคนดัง
โรงเรียนคนมีตังค์คนดังเลยครับแล้วเขาก็จะต้องเดินมาเรียนตอนเช้าเนี่ยที่ตึกเนี่ยทุกเช้า
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
เราก็รู้แล้วโอ้ยเราก็ไปนั่งตรง
นั่งรอ
สนาม บาสตรงหน้าตึกซีเด็กแบบจะรู้หน้าตึกซี
<laughs>
เขาต้องเดินมาเพื่อผ่านวงเวียนตรงที่เด็กคอมอาร์ตนั่งกันก็เดินผ่านแล้วก็เห็น
อ่าฮะ ฉันเป็นเด็กคอมอาร์ตไม่เคยเกี่ยวกาดอย่างที่ใครได้ <laughs> คอคอคอม
เดี๋ยว กู
คอคอ
กูไม่เคยได้ยินที่คณะกูร้องเพลงนี้เลย
คอมอาร์ตร้องไง
เอาเหรอที่ไหน
มอสยามใช่
เหรอ อันนี้กูเอแบกกัน
เอาเหรอ
คนละที่กันโทษทีขอโทษที
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
อาจจะคนละเวอร์ชันกัน
ขอโทษต่อต่อต่อ
ทีนี้เขาก็จะเดินผ่านเราก็จะเช้ามาเห็นปั๊บเขาก็เดินขึ้นตึกเรียนปั๊บแล้วก็ไปเข้าเรียน เย็นก็มานั่งเนี่ยรอละ
เขาก็จะเดินผ่านตลอด
4-5 โมงเขาก็เดินผ่าน
แล้วได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุย
แต่เขารู้ว่ามีเจ๊อยู่แน่นอน
ไม่รู้
รู้เขาเห็นอยู่แล้วไอ้ดำนี่แม่งทุกวันเลย
ไม่รู้
<laughs> แม่งเด่นอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่รู้ก็ <laughs> ไอ้รู้เขาเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าก็ไม่เคยคุยกันเลย
เออ เอาเหรอไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
รู้ชื่อว่าเป็นใครอะไรยังไงเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนเรา
เอาเหรอแล้วมีโอกาสได้แบบไปวงสนทนาวงเดียวกันไหม
ใกล้ ใกล้ที่สุดคืออะไรรู้ว่าใกล้ที่สุดคือเขาอะเดินไปทักเพื่อนเราที่เป็นผู้หญิง
อ่า
เนี่ยสมมตินี่เป็นเพื่อนเราใช่ไหม
อ่าฮะเขาเดินมา
เขาเดินมาคุยกับเพื่อนเราแล้วเราก็อยู่เนี่ย
อ่า แล้วเราทำไง
นี่คือใกล้ที่สุด
ทำไง มีอาการไหม
ก็แบบโอ้โหแบบ
โอ้โห คงทุเรศน่าดูภาพนั้นนะ
ใช่ใช่
<laughs> คงทุเรศน่าดู
เออ สักพักแล้วก็ปุ๊บก็หลบเข้าไปอยู่ในกระดองเหมือนเดิม เออ
เออโอ้โห
นั่นแหละเออประมาณเนี้ย
คิดแบบลองคิดภาพเจ๊ตอนเรียนมหาลัยแล้วแบบทำท่าเนี่ย
เออใช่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 แล้วผมก็ชี้โดชี้เบสใช่
โอ้ยผมกลัวนะ เหมือนกับป่า
แล้วพอจะมาเห็นเขาเดินมาก็ลงไปเลื้อยกับพื้น เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละเออพอใจมึงไหมทีนี้ puppy love กูนี่ไม่มีความสุขแล้วทีนี้
<laughs> มีความโรแมนติกแล้ว
เหมือนสารคดีที่ Discovery Channel แล้วไอ้ชิบหาย เออเนี่ยก็
อ่า
แล้ว
โอเค
<clears throat> เนี่ยแหละเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบมาก
รู้สึกรู้สึก
ชอบมากๆทุกวันเนี้ย
อืม
ก็เป็นเขาเรียกนะ มีตามไอจีเขาอยู่
ทุกวันนี้อ่ะแล้วเขารู้จักเจไหม
ไม่รู้จัก
แล้วเขาตามไอจีเจไหม
ไม่เรียนไม่แน่ใจ
ลองดูดิเช็คดิ
ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
กูต้องรู้ให้ได้แล้ววันเนี้ยแล้วกัน
ถ้าเป็นมึงเนี่ยมึงรู้อะไรบ้างไม่ได้หรอกเออมึงรู้บ้างแล้วโลกรู้
<laughs> เดี๋ยวเมาก็เล่ากูฟังเขาเถอะ
เออนี่แหละเนี่ยคนเนี้ยที่ชอบมากจนถึงทุกวันเนี้ย
<coughs> คนนี้ อ๋อเหรอเออลองดู
อืม ฮะ
เขามีเรื่องมีผัวไปยังโอ้ย
น่าจะยังนะ
จริงปะเนี่ย
ยัง
40แล้วนะ
ฮะฮะฮะ 26แล้ว
เหรอ
เออ
26 ปีแล้วอ่ะ นับเนี่ยจบมหาลัยอ่ะ
หมายถึงอายุตอนนี้
อ๋อโอเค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 
อ่า อืม
ขอให้พี่เออดีแล้วพี่เขาไปดีแล้ว
ฮะ
พี่เขาไปดีแล้วเออ
พี่เขาได้ดีแล้วอ่า
ได้เด็บได้ดีแล้วใช่
โอเคโอเค
ถ้าอยู่เนี่ยโหลำบากเยอะเลย
อืมโอ้โหกูเกาะแน่นเลยล่ะ เออประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าโอเค
คำถามต่อไปนะครับความคาดหวังกับชีวิตหลังเรียนจบตรงกันไหมครับ
ความคาดหวังกับชีวิตจริงเหรอ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ถามนี้ไม่ได้เขาเรียนไม่จบไง
อุ้ยคุณจี้ปมนะ
เขาเรียนไม่จบ
เอาพวกเราฉลอง
กูชอบจริง ไลฟ์สดแล้วคนดูจี้ผมแล้วแม่งเลิกไลฟ์เลย งอนเลย
ก่อนก่อนตอบไม่ได้เรียนไม่จบ
ไม่ใช่เอาตั้งแต่เรียนมาจนมาทำงานมันตรงไหม
เจ๊ว่ามันไม่ได้เขาเรียกนะความคาดหวังอะมันคือทุกวันนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยนี่คือความคาดหวังในชีวิตเลยนะ
เออ ครับ เหรอ
ทุกวันเนี้ย
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทุกอย่างที่มันปูมาจนถึงทุกวันนี้
ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยเนี่ย ที่ทุกวันนี้ที่ทุกคนเห็นเจ๊ดำเนี่ย
อืม
ทำงานอะไรที่ไหนหรือไปอะไรกับใครยังไงที่เห็นวันนี่คือความคาดหวังตลอดชีวิตที่ต้องการ
ครับ
และมันเป็นอย่างนี้ได้นี่คือขอบคุณพระเจ้ามากที่เป็นอย่างนี้ได้แต่ว่าตอนเรียนถามว่ามันมีวอกแวกก็เลยไม่ใช่วอกแวกมีความสนใจอื่นไหมมี
อืม อ่าฮะ
อยากทำหนัง เพราะมีช่วงหนึ่งที่ชอบดูหนังมากรู้สึกว่าเฮ้
อืม อ่าอิน
ยทำไมซีนนี้มันเป็นอย่างนี้วะแล้วแบบ
อืม
อยากจะแบบเขียนบทอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออประมาณนั้นที่ความรู้สึกนะตอนนั้นที่เรียนที่นิเทศที่เอแบค
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดทั้งหมดที่ปูมาตั้งแต่ประถมจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เลย
อืม คือที่สิ่งที่เราอยากทำ
ใช่ของอาจารย์นะ
ไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้ ผมไม่บอกแล้วผมไม่ได้มีความคาดหวังว่านี่มีความฝันอะไรที่มันแบบ
แล้วถ้านับทุกวันนี้คุณพอใจกับชีวิตคุณแค่ไหน
พอใจผมพอใจทุกช่วงเวลาของชีวิตอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ใช่คืออย่างที่ผมเคยบอกทุกการกระทำมันส่งผลต่ออนาคตเสมออย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ผมก็เลือกที่จะทำแบบนั้นมันก็เป็นแบบนี้มันก็
อืม
เออมันก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วคือผมไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตมันต้องแบบ
อืม
โหกูต้องมีแบบนู้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอย่างเงี้ยคือผมแค่ขอให้ใช้ชีวิตทุกวันและให้มันมีความสุข
อืม อ่า
แค่นั้นผมพอใจแล้ว
อืม
ได้มีเวลานั่งอยู่บ้านเล่นเกม
อืมออกกำลังกายบ้าง
ออกกำลังกายบ้าง
พาเมียพาแมวไปกินข้าว
ใช่ผมชีวิตผมต้องการแค่นี้แหละไม่ได้มีความ
อืมแล้วก็ได้แทะโลมผู้หญิงคนอื่นบ้าง
กระตือรือร้นอะไร นี่อันนี้ใครอ่ะ
เถอะ
พูดถึงใครอ่ะ
กูส่งรูปให้กายอินเสิร์ตนะเอาไง
<coughs> รูปอะไร ไม่มี
เถอะ
นั่นแหละก็ชีวิตผมไม่ได้มีไม่ได้ซับซ้อน
อ่าอ่าอ่า
ชอบแบบสบายๆธรรมดาธรรมดาแต่สิ่งที่อยากที่สุดเลยคือแต่มันยังไปไม่ถึงทีคือมีเงินในบัญชีเยอะและไม่ทำงานแล้ว
อืมอืม อ่าเกษียณ
ใช่มีเงินในบัญชีที่แบบว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะเออแล้วก็อยู่เฉยๆอืม
ไม่น่ามีวันนั้นหรอกดูแล้ว ตั้งแต่ทำงานยันตายอย่างเงี้ยดูแล้ว
เปิด
ลำบากเยอะ
ก่อนตาย
ตัดการ ขาด
คลิกเมาส์ export ลงงานให้กูด้วย แล้วก็ตายจากไปเออ
กูไปก่อนเออ เออโอเคโอเคจะได้ตายไม่ได้ตายเพราะอายุไขนะเมียแทงตาย
ใช่
<laughs> ดูแลว เออแต่อาจารย์ใช้ชีวิตไม่ซับซ้อนเจชอบเจชอบ
ใช่ง่ายง่าย ง่ายๆไม่เยอะ
แต่ช่วงหลังนี้คุณดีนะคุณมีแบ่งเวลาได้แบบออกกำลังกายไป
เออ
วิ่งไป
บางทีมันเบื่อ
อืม
คือมีช่วงหนึ่งติดเกมก็จะติดเกมสะบัดเลยไม่ไปไหนเลยเล่นเกมช่วงนี้รู้สึกว่ามันเป็นแบบเอออยากไปทำอย่างอื่นบ้างช่วงนี้ไม่เล่นเกมเลย
อืมอืมอืม อ่า
เล่นเกมน้อยมากทั้งที่เมื่อก่อนเป็นคนติดเกมหรืออาจจะเป็นช่วงอายุก็ไม่รู้
เออ น่าจะอย่างนั้นนี่ช่วงนี้เห็นไปวิ่งแล้วเตะฟุตบอลก็ดีขึ้นเพราะมีกำลังมีพลังงานแล้ว
อืม มีพลังเลิกดูดยาแล้วไงเมื่อก่อนติดยา
เออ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  ตั้งแต่มันเม็ดเท่าไหร่ถึงได้เลิกอ่ะ
250ดิเมื่อก่อน28อะไรเงี้ย
โอ้โห
27อ่ะโอ้โหทักษิณเอาสุดเลยอะตอนนั้นอะ
เออไม่ไหวแพงเกิน หายากด้วย หายากด้วยเออแต่ช่วงหลังมานี่เป็นมัดเลยนะ
เออโอ้โห
เออ
เดี๋ยวนี้30 20 30
เออ
เอออย่างขนม <laughs> บ้าหรือเปล่า
เออ
ปราบปรามหน่อยเว้ยยาเสพติดเว้ยเอออย่าปล่อยคนปีนเสาไฟมั่วซั่วเอาหน่อยตำรวจ
เออ เออ โอ้ยต่อไปอาจจะเจอมันปีนอยู่ก็ได้
เออเดี๋ยวกูปีนเอง
เออเออประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
คำถามสุดท้ายครับ เล่าประสบการณ์เสียวตอนเที่ยวกลางคืนให้ฟังหน่อยครับ
จำไม่ได้แล้วว่ะคือต้องใช้คำว่าเที่ยวเยอะจนแม่งไม่เสียวแล้วอ่ะ เออ
เอาครั้งล่าสุดก็ได้
โห10 ปีเลยนะนานจัดเลยอ่ะ
เออลองดูสิลองเล่าดูสิเผื่อเจ๊จะช่วยนึกได้ลองดูลองดู
ครั้งล่าสุดอ่ะ เดี๋ยวจะรู้จักกัน
รู้จักแล้วรู้จักกันมาเกือบ10
ไม่ต้องมานึก
ปีแล้ว
ไม่ต้องมานึกเรื่องของกู
<laughs>
กูนึกเรื่องของกูเอง
ลองดิคุณลองดิคุณลองดิเผื่อช่วยเติมรายละเอียดให้
ประสบการณ์เสียวเหรอ
อืมก็เขาบอกว่าประสบการณ์เสียว
เสียวแบบไหนวะไปเที่ยวแล้วเสียวเหรอเราก็เมาผู้หญิงก็เมาพวกเพื่อนๆก็เมา
อืม อืม
แล้วอยู่ร้านเหล้าแล้วผู้หญิงมันเป็นเหี้ยอะไร
อืม
เป็นไม่ได้พูด detail แล้วกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะคือเมาเราก็เมาอยู่ดีแบบกูเอาอมยิ้มไปสิแล้วก็
อืม มาเกาะแกะ
เออแล้วก็อมยิ้มมาจุ๊บอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอาวะ ไอ้เหี้ยพี่ก็เป็นเหี้ยแล้ววะ
อืมอืมอ่าอ่าอ่าตอนนั้นงงอยู่
เออ เอองงๆอยู่มึงเป็นอะไรของมึงวะไอเราก็จะกินเหล้าไงเรามุ่งสายมุ่งกินเหล้าไง
ช็อกอยู่ อ่าอ่า อืม อ่า
เขาก็กินเหล้าเหมือนกันอยู่วงเดียวกันสักพัก
อืม
อีท่าไหนรู้นั่งรถกันไปเป็นกลุ่มเลยไปนอนห้องพี่ผู้หญิงเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งแล้วก็นอนเรียงกันมั่วไปหมดเลย
อืม อ่า อ่า
อยู่ดี มาขัดไมค์เราเฉย
เลอ
เออ
เลอ
เออ
มาแบบว่าคือมีแนวโน้มมาก่อนไหมหรือจากตรงอมยิ้มแล้วมาตรงนี้เลย
มีแนวโน้มเหมือนกัน
อ๋อคือตลอดทางมาตลอด
ในแท็กซี่แต่ก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย
เออเราไม่ได้คิดอะไรเราก็เมาเออ
เราเมาอารมณ์แบบเมาแล้วเรานักเลงไง
อ่าอ่า
เออ ใช่ใช่
เออ
ไม่ค่อยมีความอ่อนโยน
เออเมาแล้วก็เฮ้ยอันนั้นกูมึงอะไรไปไอ้อ่ะมาเทิงไป
กวนส้นตีนอ่ะ ใช่ใช่อยู่ดีมาขัดไมค์เราเฉยเลย
เออเออ
แล้วตื่นเช้ามารุ่นพี่เราก็ไปด้วยกันนี่แหละ
เออ
รุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
ซ้ายมึงใช่ไหมขวากู
เหรอ
จริงมาคุยกันตอนเช้า
คู่เลย โอ้
อันนี้เสียวนะนี่ตลกนะ
อันนี้ก็เสียวอยู่นะ
ตอนกลางคืนก็เสียวอยู่
เออแต่พอเล่ากันแล้วตลกเหมือนกันนะ
ตลกดี
โอ้ก็เออ
ไอ้เรื่องก็แม่งฮาด้วยเนี่ยผมชอบมากเลย
เอาก็ใจถึงนะ
เออเข้าใจถึงมากเลย
อืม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 
แต่ผมไม่บอก detail แล้วกันรู้แม่งเป็นที่อะไรวันนั้นอะ
เออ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 อ๋อเป็นอย่างนี้เออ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 
ฮาดิ แต่ตั้งแต่สมัยเรียนละนี่
นานแล้วอันนี้นานแล้วเรื่องนี้นานแล้วเอาเรื่องล่าๆดิเรื่องล่าๆ
นาน หมดละ หมดละ
ไวๆนี้ไวๆนี้ มีไหมเคยไหมว่าเออเมาหนักๆแล้วโทรชวนใครออกมากินเหล้าเป็นเพื่อนเนี้ยแล้วก็กินก็เมาไอ้คนนั้นก็ไม่กินเหล้าแล้วสักพักเมาก็ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเงี้ยมีไหมเคยมีไหม
อ่า มีเคย ส้นตีนจัดเลยนั้นอ่ะ
เหรอ เออเป็นไงวันนั้นเป็นไง
โอ้โหนั้นก็ไปตี 2มั้งตอนตี 2เราก็อยู่บ้านเนี่ย
อืมอืม อืม
เอ้ยเขาอยู่บ้าน
เออเออ
เราก็โทรตามเขาบอกเฮ้ย
เออ
ออกมาเลย
เออ
เนี่ยร้านเนี้ยเลย
เออ
เออ จริงวะเนี่ยกลับบ้านไปเลยเพื่อนไล่เรากลับบ้าน
เออ อ่าอ่า
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวแป๊บเดียว
อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวออกไป
อ่า
เพื่อนขับมอเตอร์ไซค์มา
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์โอ้โหเพื่อนแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ เพื่อนแม่งแต่งตัวเท่จัดเลย
<laughs> เหรอแล้วเราเป็นไงเรา
เลื้อนเราอะ
เหรอเมาเรื้อเลยวันนั้น
แต่งตัวก็เลื้อน
เออเออเออ
เออ แล้วพอเราไปถึงปุ๊บผู้จัดการก็เดินมาแล้วก็เรียกเด็กประจำเรามา
อืมอืม อ่า
เรียกเด็กประจำมานี่ก็มานั่งมัวนัวเลยแต่เพื่อนเราไม่เป็นคนดี
อ่าอ่า อ่า
ผู้จัดการเรียกเด็กมาให้เท่าไหร่ก็ไม่เอา
ไม่เอาเลยเพราะเพื่อนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ
ไม่ยุ่งเลย ใช่
เออเออเออ
เออเท่มากเลยผู้ชายคนนั้น
<laughs> เอาเลยอ๋อไม่เอาเลย
เออ เขาไม่ยุ่งกับใครเลยใช่เขาดูแลเราตอนเราเมาอะไรเงี้ย
เขาไม่อยู่กับใครเลยอ่ะ อ่าใช่ใช่อ๋อเพราะเราเมามากแล้วไง
เราเมามากเราก็แจกดิ้งเลยหมดไปคืนนั้นน่ะมี50,000อ่ะ
เออเออเออ เหรอ
เออ
เฮ้ยเรามีเงินเยอะกันเลยเหรอ
เออไม่รู้ไปเอามาจากไหนเหมือนกัน
เออเหรอเหรอ
ห้ามไม่ฟังด้วยเพื่อนห้ามด้วยนะไม่ฟัง
เอาเหรอไอ้เพื่อนคนนี้เท่ๆเลยนะ
ใช่คือเรายึดเงินสดมันมาเลยนะ
อ่า
ยึดเงินเพื่อนยึดเงินสดเราไปอ่ะเออประมาณแบบหลายพันอยู่อ่ะยึดไปเลยแบบ
เออ อ่ายึดไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวควักแจกหมด
แม่งไปโอน
อ๋อไปโอนนี่
อืม
อ๋อหมายถึงตัวเราไปโอน
เราไปโอนเราดันไปโอนไงแล้วว่าเมาได้ที่แล้วขึ้นร้องเพลงเวที
อ๋อ เออ
เมาแอดเลย
เออเออเออ
ร้องเพลงจำไม่ได้เนื้อก็ไม่ได้ด้วย
เออ ก็คุณก็ไม่ถนัดอยู่แล้วเรื่องร้องเพลงอ่ะ
เออผมเป็นเพลงลูกทุ่งไง
เออเออแต่ว่าขึ้นไป
เออ ขึ้นไปร้อง
เออเออเออ นี่เรื่องเออ
สุดท้ายก็เหมือนแบบเพื่อนก็กลับอะไรเงี้ยเราก็เลี้ยวมีเด็กเราประจำอยู่แล้วเลี้ยวเข้าคอนโดนอนกับเด็กข้างบน
อืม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 อ๋อนี่คือชีวิตเราแล้วเพื่อนที่เท่ๆอ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์กลับโคตรเท่เลยเท่จัดอะ
เหรอขับคนเดียว
คนเดียวโคตรหล่อเลยแม่งผมยอมจริงเพื่อนผมคนนั้นเท่จัด
อ๋อ เหรอ อืมกูเริ่มไม่น่ายอมแล้ว ฟังฟังเลยกูไม่อยากยอมเลยเออแต่ก็กลัวเดี๋ยวมีปัญหาชีวิตครอบครัวอีกมึงอ่ะ เออแล้วเดี๋ยวก็ต้องมานั่งโพสไอจีทดท้อกันอีกเกิดเป็นกูนี่มันยากจริงเว้ย
เออ เกิดมันกูลำบากจริง
เออ
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรก็ผิดไปหมด
ขยับยังผิด
เออทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผมไปกดไลค์น้องกดไลค์จีเพราะรู้จัก
อ่ารู้จักกันไหม และนี่รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อ่าโอเค
น้องเป็นคนคุยไอ้แบงค์เพื่อนผม
อ่า
รู้จักกันนานแล้วแล้วมันคุยกันผมก็เลยไปกดไลค์ไอจี
อืมอืมอ่า เอาเพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นคนที่เพื่อนเราจั่วอยู่เผื่อจะได้ช่วยเหลืออะไรกันได้อ่าอ่าอ่า
เออ ใช่ แคปมาคนนี้ใคร
อืม
ผมแบบท้อเออ
อืมอ๋อเลยเสียงแผ่วเลยอย่างเงี้ย
ท้อจัดเลยเป็นไรวะเออ
เออเออ อืม
เราไม่น่าไว้ใจขนาดเลยเหรอวะ
เออโถ เอาความจริงดีกว่า
อะไรเธอหัวใคร
เอาไหมดูไหมดูรูปไหม
เฮ้ยพอแล้วรูปตอนผมเท่ๆไม่ต้องมาโชว์หรอกพอละ
เหรอ
เรื่องคุณบ้างอะ
ไม่มีหมดแล้วก็เนี่ยเรื่องเสียวก็มีแค่นี้แหละอะไร
ไม่กลัวแม่งสบออะไรกัน
ไม่มีเอาไหมล่ะเอาไงเอาไงเอาว่ามา
ปิดรายการดีกว่า แผลมันสดเกินไป
<laughs> อ้าวนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได
เย้
้ ฝากติดตามเจนกุ๊กด้วยเหมือนเดิม NR
ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม NR Sport ครับแล้วก็ NR Variety ครับไปกดติดตาม
ทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์มเลยใช่เลยครับ
ได้หมดได้หมด ส่วนตัวก็สปอนเซอร์ยังเข้าได้เหมือนเดิม
ปากกุ๊ก เข้าได้ครับอะไรก็ได้เข้ามาเลย ครับผม
นะปากกุ๊กนะในต่อแล้วก็
ใช่ครับ
Facebook ส่วนตัว
ถูกต้องครับ
พี่กายขึ้นให้หน่อยกุ๊กกรอบขึ้นให้เขาด้วย
ไอสัตว์กาย มึงเป็นเพื่อนกับเมียรุ่นพี่กูนะมึงอะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
ไอ้กายเป็นเพื่อนกับเมียรุ่นพี่ผมใช่ถูกต้องแฟนรุ่นพี่ผมปลายมีนาแต่งงานละ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะได้เจอไอ้กายงานแต่งนี้
อ๋อโอเคโอเค
บังเอิญว่าเขาเล่นมาบูด้วยกันไง
อ๋อเหรอ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยไม่ใช่เด็กชลบุรีไง
อ๋อ มอบู
มาบูรพา
บูเกนเนี่ย
บู
ไม่ใช่เหรอ บูเกน
เทคเคนเทคเคนเนี่ยเทคเคน
ไม่ใช่สตรีทไฟเตอร์ไง
ตีไฟเตอร์ตีไฟเตอร์ ริวเคนอะโชว์ริวเคน
อ๋อโอเค อ่ะตามนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามจะดำไว้ทุกแพลตฟอร์มหน้าตรงนี้นะจ๊ะ
สัตว์ต้องรู้ไหมเนี่ย
ทุกวันพุธ6 โมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้
เย
วันนี้ขอบคุณจารย์กุ๊กเลยนะขอบคุณจ้า
้ ขอบคุณเจ๊ดำครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ตามนี้จ้าพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ
บ ไปเว้ย
เฮ้ย